สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ พี่น้อง มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางลาว วี ไอ พี นะคะ พี่น้องจ๋าเจาะบนล่างนะคะ ก็ของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ มาสรุปผลกันก่อนนะคะ ก็ จอไม่แตกนะคะสำหรับ หกศูนย์ศูนย์หก มาแต่ตัวเด่นนะคะ พี่น้องจ๋า เนาะ น่าจะเอาหกไปเป็นตัววิ่งเนาะตัวตัวเด่นเนาะขออภัยพูดผิดนะคะ สำหรับศูนย์สองนะคะ พี่น้องจ๋าน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ พี่น้องเจาะไม่ถึงนะคะ สายวิ่งสายรูดน่าจะโอเคอยู่นะคะสำหรับตัวเด่นเนาะ โอ้ยเป็นอะไรที่เสียดายมากๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋าไปตามต่อกันเนาะพี่น้องเนาะของวันที่สามสิบนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เสียงแมวน้องร้องแมวน้อยร้องพี่น้องจ๋า วันที่สามสิบนะคะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องเพียรชาแนลด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สามสิบเดือนสามนะคะ ปีหกสี่นะคะ พี่น้องจ๋า ก็ แนวทางนะคะ ลาว วี ไอ พี นะคะ เจาะบนล่างนะคะ สำหรับเลขเด่นก็จะให้สองตัวนะคะ พอทำแค่คลิปเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าเพื่อให้พี่น้องไปเป็นแนวทางนะคะ คลิปเดียวถ้าคือเข้าก็คือเข้าเลยนะคะ ถ้าไม่เข้าก็หลุดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ก็สูตรนี้เป็นสูตรคำนวณตัวเลขตามกำลังรายวันนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็ ชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะ เด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งกับแปดเนาะ วิ่งเจ็ด อยากให้ติดศูนย์ไว้บ้างนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าตามกำลังมันมาอย่างนี้เนาะ อยากติดศูนย์มากๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋ารู้สึกว่าศูนย์จะจะมาบ่อยนะคะ ก็เจาะเลยนะคะศูนย์หนึ่ง ชอบนะคะ หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ตัวที่ขีดคือตัวที่ชอบนะคะ พี่น้องจ๋า หนึ่งห้านะคะ แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าหนึ่งเจ็ดชอบนะคะ พี่น้องก็สายวิ่งสายรูดรูดได้เลยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็บางที บางทีเพียนก็อาจจะเจาะกระโดดไปก็ได้ หรือว่าอาจจะเจาะไม่ถึงนะคะ เหมือนเหมือน เหมือนสองศูนย์ศูนย์สองนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่ามาแค่รอบเดียวนะคะ เจาะยากเพราะว่ามันไม่เหมือนฮานอยนะคะ พี่น้องจ๋าของลาว วี ไอ พี เนาะพี่น้อง เอ่อจะออกเหมือนเหมือนรัฐบาลไทยแล้วเนาะออกบนล่างเหมือนกันเลยนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่ามีทุกวันนะคะสามทุ่มครึ่งเนาะของลาว วี ไอ พี เนาะ แปดศูนย์นะคะ แปดหนึ่งนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ชอบนะคะ แปดห้านะคะ แล้วก็แปดเจ็ดเนาะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะ ก็ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพียรก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะ ว่าแนวทางจะออกมาแนวไหนนะคะ พี่น้องจ๋า ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ถ้าไม่ชื่นชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ก็ไม่ว่ากันเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะขอพี่น้องทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ เลิบโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุดหลุดหลุด สมุดกสิขาดเบิดแล้วพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะ จบคลิปก่อนนะคะ เลิฟๆทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ